เรียบร้อยครับผมบรรดาพี่น้อง แต่งเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะซีดเงียบปลอมไปเรื่อยๆพี่น้อง เรียบร้อยครับผมวันนี้จะพากันย้ายม่องครับพี่น้องไปซิดอยู่ใกล้บ้านดีกว่าครับ เอามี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 
โย
เอามีเอาปอดปอดนี่ลงมาดิเรียบร้อย เตาครับ ตัดพี่น้องซอยครับแลนรีบมาด้วยนะตัดน้องเด้อ หนักวะ
หนักอยู่เลย
เฮ้ย
นั่นดิ
เอา
เอาป้า
ติดสภาพด้วยพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลนะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้เขาจะพากันไป หาซิดเบ็ดพี่น้องหาปลามากินแรงครับนี่ครับผม มาไกลกับไอ้แบงค์หนองสำโรงบ่าวอุดรธานี นำทีมด้วยฮักเกาครับผมบ่าวสามพร้าวครับ
น้องอ้วนน้องอ้วน
แล้วก็นายคีแห่งดงนครครับผม แอนด้วยก๊อตหนองขามครับ
ก็น้องครับ
ไป ไปโยนะ เอาเสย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  ไปไป
ไปไป
ไปครับผมพี่น้องเดินทางกับบรรยากาศครับผม
คุณยิบกล้องว่า
ไปแล้วครับผมพี่น้อง เป็นบรรยากาศวันหยุดเฮานะครับผมวันอาทิตย์ครับผม ทีแรกว่าที่พากันไปหาซื้อของพี่น้อง ถึงฝนตกมันค่ำบรรยากาศดีก็เลยพากันไปหาตกปลาเล่นครับ เป็นบรรยากาศวันหยุดเฮาครับผมพี่น้องอันนี้บ้านคนญี่ปุ่นเขากำลังสิกินเลี้ยงกันมั้งครับนี่ครับผมต้องเบิ่งลายครับ เมียเขางามๆพี่น้อง เบิ่งครับผมพี่น้องเห็นทุ่งนากันแล้วคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้านครับ ฝนตกมาที่เป็นอาทิตย์เหรอเด้พี่น้องอาทิตย์นี้นะครับผม พูดนะครับผมน้ำเต็มให้นาเบิดเลยพี่น้อง ป้าคิดฮอดบ้านเลยวะ โอ้คิดฮอดบ้านปะครับพี่น้องบรรยากาศครับ ว่าบรรยากาศที่คิดฮอดบ้านเลยไป
เป้าหนังกระติกมานอนยิ่งนกเป็ด
เออครับผม
เป็ดไปลาพร้อมนะ
วันนี้ไปทำกัน3คนครับผมอีกทีมงานนึงกำลังตั้งวงท่าอยู่พี่น้อง
จัก
หากับแก้มผมไปหากับแก้มผมไปหากับแก้มเลยนะ เอ้ครับผมเฮ้ยก็จะไปซื้อของก็ไม่ได้ไปซ้ำเนาะ เอ้นะครับผม
ติดปลาย
เดี๋ยวไปเบิ้งคลองน้ำก่อนพี่น้องว่าน้ำมันไหลบ่เขาลงล่างเลยบ่ลูกพี่
ไปเลยต้องเขาเด่น
ไปพูดเลยเนาะ ไปครับผมเบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นทุ่งนาแถวบ้านผมบ้านผมก็อยู่นั่นนะครับผม โรงงานก็อยู่ข้างหลังนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ครับผมถ้ามาลุ้นเหมือนกันครับผมว่าเฮาสิพากันหมานบ่นะครับ คิดว่าจังไหนมันก็ต้องได้อยู่แล้วแหละมื้อนะครับระดับผมออกบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับคุณ เต็มสูตรครับ เหนียวแก่บ่เนาะพี่น้องเนาะหาเหนียวแก่เมื่อกี้ไปสนับดีคักว่า ได้การเนี่ย น้ำพุนคุณสิเราได้การเลยเนี่ย โอ้นี่ครับผมน้ำเต็มหมดเลยมั้ยนะ ฮอซิดนี่เป็นยังวะ ได้การอยู่พี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่ บอกปลาในนะไม่อยากปลาในเอาปลาดุกมันนะ เขาสิไปล่าปลาดุกวิโอพี่น้อง เป็นปลาดุก ในแม่น้ำอเมซอนครับผม พี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันสิหมันบ่หมันซ้ำใดครับ เดี๋ยวถ้าไปรุ่นกันพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผมเว่าน้องหัวมันกันไปนะครับ ไอ้สัมภาษณ์นะโอ้สิบลมบอกว่า คิดว่างไหนมันนะคิดว่างไหน
น่าจะ 80% ครับ 80%
80% นี่คือ
80% นี่คือได้เหมาครับ
ผมว่า100%นี่คือเมาวะไม่ได้ดอกปลามันเนี่ยเมาก่อนนะครับผม <laughs> วันนี้ทีมงานเราก็สิมาน้อยนะครับผมพี่น้อง เพราะว่ามันบรรยากาศสิแต่ละคนกับพักผ่อนกันเนาะ ก็ไม่มีผู้ใดมาปันใดนะครับผม โอ้น้ำเต็มเลยพี่น้องป้าชินฮอดบ้านครับผม เห็นบรรยากาศนั่งซี่แล้วแม่พี่น้องน้ำเต็มให้เต็มนาเนาะ ห่วยเป็นบ้านเขานี่ตกก้ากันแล้วนะครับผมเสียงรถทงรถไถนี่ตึกตักตึกตักตึกตักเลยพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นเสียงรถทงรถไถว่าจะเป็นเสียงเคียงตัดยงเคียงตัดหญ้าเนาะ กันบ้านเขานะครับผมเขาเป็นบรรยากาศนั่งซี่ไหมพี่น้อง คิดฮอดบ้านแห้งแห้งครับเห็นบรรยากาศนั่งซี่นะพี่น้องเลย ปั้นไปอีกอย่างน้อยครับผม นี่แหละพี่น้องเป็นคลิป มันหยุดเฮาเนาะที่เรียกว่าจะทำหาท้ายคลิปดีๆแหละครับผมพี่น้องแต่ มันฝนตกครับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยฝนตกตลอดเลยอยากเป็นห้ามันอีกอย่างบุญนะครับพี่น้อง พลาดเลยครับผมเฮ็ดอย่างก็บ่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวถ้ารอเบิ้งกันครับผมพี่น้องว่าผมสิหมานบ่มื้อนี้ แต่ผมก็มั่นใจในฝีมือเจ้าของอยู่เด้ มั่นใจอยู่พี่น้องมั่นใจอยู่ อู้ปลาบอนดีอยู่ครับปลาบอนดีอยู่พี่น้อง ปลามันกำลังมันห้าวมันผมน้องฝนมันตกไหม น้ำกำลังดำๆซี่นี่ได้การเลยเด้ จากน้อยครับจากน้อยให้เขาออกมาตัดหญ้าแล้วเขาก็มาตัดหญ้าแล้วนี่ครับ ตอนนี้หญ้ามันสูงหญ้ามันหกอยู่ ก็ไว้เขามาตัดหญ้าก่อนพี่น้องค่อยมาหาย่างไปเราคันเบ็ดไว้ ย่างเสียบคันเบ็ดจากน้ำบ้านเขาเลยครับผมหมานอยู่เด้อผมเคยมาอยู่หมานอยู่ <laughs> ฮะเรียบร้อยครับบัดนี้ฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ฝนก็ตกบัดที่นะ มันไหลบ่วะ เนี่ยฮอดแล้ว นี่แหละครับผม นี่ซิดย่างไปเรื่อยๆนะครับผมย่างน้ำคลองน้ำนี่แหละ นี่ครับ สามขนอมันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ้ลกันครับผมว่ามันสิมันบ่มันนะครับ ครับผมเป็นกระใส่เป็นตัวนอนครับพี่น้อง เป็นตัวนอนเป็นเงี้ยเป็นมันเป็นยางพี่น้องมันเป็นพลาสติกครับนี่ เราสิลองเบิ่งครับผมว่ามันสิได้บ่นะครับนี่พี่น้อง ปลาดุกมากขนาดนี้ครับเนี่ยปลาดุกมากกินดีขนาดนี้ แต่ถ้ารู้กันนะผมว่ามันสิเป็นจังใดพี่น้อง ไปครับผมไปเรื่อยๆครับพี่น้องย่างลงไปเรื่อยๆผมลงไปข้างล่างวู้นครับผม ให้ไอ้เพิ่นซิด ไอ้เงี้ยตับสดอยู่นี่ครับ ตับสดก็กินดีได้พี่น้องแต่ผมอยากลองเบิ่งเงี้ยปลอมครับผม แต่มันหกพี่น้องมันหกโคตรไหมผมว่า อันตรายเว้ยย่างไปกับเสียวเว้ย หอยเอียงเลยพี่น้อง แม่นหอยคนลงอยู่บ่ครับหรือหอยเอียงนี่ เสียวอีดีเนาะครับผม รวยลายนี่บ่ได้เด้พี่น้อง นี่ครับไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆรูดนำกันไปยาวเลยพี่น้อง มันสิหมานบ่นะครับผม รู้ว่าเดินมื้อนี้มันสิเป็นยังไง เรียบร้อยครับผมพี่น้อง บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ ดึกอยู่ตั้งโดนเตอร์ครับผมพี่น้องบ่ตุกบ่ตักหยังเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หม่องสะพานนั่นแล้วพี่น้องมันไปตึก ลองไปซิดอยู่ใต้สะพานครับผมเพราะว่า ผมได้ดูอยู่คันไปซิดอยู่หั่นนะครับผม แต่สำหรับมื้อนี้บ่รู้ว่ามันสิได้บ่ได้นะครับผมพี่น้อง ลุ้นกันไปยาวๆครับผมส่วนอ้ายกับหมู่ก็อยู่พูนครับผม มองต้นไม้พุ่นนะครับผมพี่น้องฝากสะพานนั่นไปครับ ย่างมาไกลเติบแล้วเด้พี่น้อง <laughs> สิมานบ่มานบ่ครับผม โอ้ยผสมราคาคุยเนาะพี่น้องฝนก็ตกได้บัดเนี้ยครับ เรียบร้อยค่อย เย็นเย็นได้พี่น้องมองนี่แหละผมเคยได้ดูที่สุดนะครับ บายมองนี่ไม่ใช่มองนี่แหละ ได้ดูพ่อมพี่น้องกันมาซีมองนี่นะครับ ผมว่าผมได้แทบซุ้มมือผมดิ ช่วงที่ว่าปีกายนี่ผมมาซีตัวอยู่มองนี่ครับผมพี่น้อง เวลาซีมาก็ต้องตวัดตวัดตวัดค่อยๆมาครับผม บ่คือหรอกครับผมพี่น้อง เราต้องกลับไปซิดเนี้ยสดนำพระเจ้าอยู่พูนครับผม ไปกันเนี่ย
อ้าว อีหยังวะ โอ้หนีเด้อหนีเด้อ
เจ้าก็คงจะความมาเป็นงานอีหลีเลยเจ้า
ไหน <laughs> บ่มาวะ ว่าอย่างวะ
จะให้เบิ่งครับผมว่าทางนั้นสิมานบ่
โอ้ตีนป่าแล้ว
เรียบร้อยครับผมวันนี้ที่พากันย้ายม่องครับพี่น้องไปซิดอยู่ใกล้บ้านดีกว่าครับ ไปซิดที่ฟังพูนครับ
มันไม่ค่อยมีแล้ว
<laughs> อยู่ฝั่งนี้มันฝนตกครับผมเปียกหมดแล้วนะพี่น้องหัวเปียกมันยอดแล้วครับในวงโดนพุ่นนะ
มีเหล่าล่ามครับ
<laughs> ใครเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมองหันมาแน่นอนครับบัดนี้นะ
แน่ๆครับแต่
มึงคุยหยัง <laughs>
ตอนนี้เนาะหลังนึงเนาะ ยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เนี่ยครับผมพี่น้องเอ๋ย ลงมือเองเลยมื้อนี้ครับ มานบ่มึงเจ้าว่า มายามไม่เด้อเข้ากะดึกมื้อเช้า ยาตับไก่ครับผมนี่ อันนี้ตับไก่สดๆเลยพี่น้อง นี่ครับ
อ่ะมันคือดับหน้าจอ
แต่หน้าจอได้ ครับผมแล้วเราก็มัดไว้พี่น้อง มันหกเนาะไอ้เสี่ยวตีนเนาะมันก็ได้ อยู่บ่เนี่ยเอ็นนะไอ้
อยู่ แต่หมองมึงมาน่ะมันจะอยู่ <laughs> มาดีๆ <laughs> มันจะกิ่งใหม่หักไป
กัดเหล็กอย่างดีมันเนี่ย ฮะหมายไว้เนี่ย นี่เด้อ ห้อยใส่ปีกายนี่เนาะใส่ปีกายนี่ใส่บิดตัวนี้แล้วซ้ำเนาะ อย่างปีหน้าฟ้ามฟ้ามฟ้ามเนาะ
<laughs>
ไฟเนี้ยไฟเนี้ยเพิ่นว่า ตัดยาน บ่มาตัดหญ้าวะปีนี้ บ่ถึงเวลาบอกว่า
ฝนเนาะช่วงนี้ ตัดไปมันก็ขึ้นนี่ก็
กอง
คือบ่นั่นปองใต้ต้นไม้นั่น
มาแล้วแผนกเสบียงเขา เอาตับกูไม่ได้ซอยมาไว้
บัวยีก่อนเลย เปล่ามาดิ
เอาอีกดิ นี่แต่มาหอดเนาะมันกินแต่มือมาแล้ว
<laughs> จนผู้สาวจม
กำลังพอดีเมื่อคืนนะว่าถือว่าน่าปันได
เออพอดีละ กำลังนอนแสบนะ
นี่ครับผมพี่น้อง หลังที่สองเฮาครับ เฮ้ย เอา เรียบร้อย ต้องขาวๆแน่นอนนะมันค่อยกินดีเนาะ
แม่น
เอาง่าไม่นี่ดินนี่ แสดงว่าแม่นละ
มันได้ดินหรือมันสิหัก
โอ้ยว่าหักหรอกเว้ย
คือมันมาใส่งามโค่นน่ะแหมตรงนั้นแหม
เอานี่ละมันค่อยจะดีดแหง
<laughs> กูเสียวจะมันปักไปรถนะกินคนนอนนึงนะ
ถ้าถือตัวใหญ่กว่าเนี่ยนี่เราจะว่า เอาสิละ
มันบ่แน่ดอก100%น่ะหักแท้
มันค่อยได้รุ่นมันค่อยได้รุ่น
ว่าพุ่นน่ะข้างหน้านั้นมันตีน้ำอยู่ตามอยู่น่ะ
จะใส่มองหุ่นพอดีเนาะมองปากนั่นเนาะ
เออ มันบ่ละมันตีน้ำอยู่
โอ้มันต้องใส่อีกขันนึงอีกหลังนึงพอดีวะ
ไปยักไม่เย็ก
ไปพี่น้องไปต่อครับ ที่มันมืดแน่เด้อครับผม
สว่างอยู่สว่างอยู่
ไปใส่มองหันเลยว่าไอ้
เออ
หอยหวะ
หึ ว่าบักกันหนูอันนั่นแหละ <laughs> มันน่ะ
หรือว่ามีคนมาอยู่บ่
หมาเขาหรือเปล่า เออนี่
มีไอ้
เออนี่
พี่น้องหนูไงครับหนูไง โอ้ยแต่กระเดียม้
โอ ยดีละมึงเอ้ยดังกะติกูจะตื้บเอาดีกว่า
โอ้ โตบ่ไงเนาะ มันก็แม่นหนูหรอกผมว่าโคตรพ่อโคตรแม่หนูเลยรุ่นนี้นะ แม่หนูธรรมดาเด้พี่น้องโคตรพ่อโคตรแม่หนูเลยรุ่นนี้
โอ้แต่ว่าเมื่อกี้นะมีหินก้อนหนึงเนี่ย
โอ้ยหนักกระเดียมไป
ต่ำลงไปกว่านะ
ตัวใหญ่โพด คุณพร้อมที่ว่าแค่วันไหนดิ
เออบ่แค่ลอยจังซี่บ่แค่ดอก อ๋อมาจากท่อนี่มั้งนะท่อน้ำนี่นะ
นี่พี่น้องมาที่นะ โอ้หลังนี่ตะกี้เนาะไอ้นกกับบักนิดยากกันตากปลาอยู่นี่ละใช่
<laughs>
รุ่นกันยาวๆเลยพี่น้องมัน โดนครับได้ยินเสียงรุ่นเนี่ยปึ้มปั๊มปึ้มปั๊มรุ่นอ่ะ
เตาตะพาบบ่
เอาอยู่แล้วครับ
คันมีคนคั่วมันก็ผัดแซ่บเด้ แต่มันบ่ค่อยมีคนคั่ว แต่ว่าผัดตรงกระดองอ่อนมันน่ะแซ่บ
อาหารภัตตาคารมันดี
เฮ้ยลองเบิ่งเลยหากินยากดิอยู่ไทย
อู้หาว่างๆมือก่อนพี่น้อง ข่าวขนาดวะ เนาะครับผม เดี๋ยวถ้ารุ่นกันพี่น้องถ้าฟังเสียงเลยผมสิทายสิเบิ้ง อันนี้ก็จะออกใส่เบ็ดฝรั่งดึก ให้มันได้หลายๆหลังซ้ำกันพี่น้อง
เด็กพอได้นั่งเฝ้ากินเบียร์ว่ะ
แม่นครับ กินไปยามเบ็ด ไอ้น้องครับไปยามเบ็ดครับประเทศนี้
ปลาดกเจ๊
อันนี้เขาขึ้นมาพอ5 นาทีพอ10 นาทีจะบ่หอดท่านเนาะ
ยัง
พี่ยอดนี่เห็นปานบ่อนเยอะเลาะเบ็ดไหมครับก็เลยที่ไป ย่างเลาะเบิ้งสะก่อนครับ หน่อยสิบ่ได้ ให้มันดึกก่อนให้มันฮอด2 ทุ่มนะวะ นี่ดึกโคตรวะ นี่ใส่ไว้ นี่ บ่อนบัวนี่ลองยานยกอุ้มด้วยไร
เออเอง
เห็นมั้ย
มัดใส่หยังไว้
ใช้เหล็กนี่แหละ
มันขาดแล้วบ่
หนักปะ เอ้า
โอ้มันดึงไปพุ่น โอ้มันติดแล้วบ่ ติดยังวะ เอาหลุดแล้ว
เดี๋ยวว่า
หลุดแล้ว ติดยังเตาหน่อยบ่วะ <laughs> โอ้ย ดึงบ่ไป
ไปใกล้นะไปไกลเลย
บ่เดี๋ยวมันก็เข้ามา
เด้อ บ่โจมวะมันขายอีหยัง
ติด
ไป หลังแรกผ่านไปพี่น้องว่ามีอย่างเกิดขึ้นครับ โอ้คนเลยเสียวเหยียบตัวนะฮะนี่เว้ย
เหยียบแม่กูอยู่พัดที่ดีแล้ว
เพราะมันก็โตบอกงี้เนาะไอ้เนาะ นี่ก็แมวตู้กี้เนาะ
ดีเว้ยนะ
อันนี้เบิดเบิ่งยาไอ้มันยาเบิดแล้วบ่
บ่แล้ว
หึ เสียงอิหยังวะ นี่เลย
อ๋อเหี่ยไปใส่
ยางยนวะ
เหี่ยเบิด
เนี่ยเบิดอีดีตัวนั้นวะ มันมีน้องมากินอยู่ เอาเนี่ยมาอยู่บ่
เดี๋ยว เอาใส่แม่
ใส่ไหมโจ
โอ้วัวเนี่ย ข้าวตัวน้อยมา
ผ้าก็บ่มาเนาะ
ดวงมันแย่หัวนะมันเลยไม่ติดนะ
ติดปานตัวใหญ่อยู่ไอ้ตัวละเป็นโลพุ่นเนาะ นี่ครับผมพี่น้องเปลี่ยนเนี่ยครับ เนี่ยตับไก่นะครับผม แต่ว่าบุ้มบัมบุ้มบัมนี่เขาแล่นเลยเขา แต่ว่าเห็นน้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นน้ำฟังไง มันตอดกินนี่นะวังเขาย่างขึ้นมาให้เรียกนะมึงหลังนี่ละ ตึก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 เนาะ
ป้าเมื่อกี้เนี่ยตอนซับเบ็ดนี่ ไม่ได้หรือเปล่า
คอยาวป่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยหลังไหนไหน มึงดู
แต่
พี่ครับ เนี่ยอีซื้อนี่แหละนี่ เนี่ยเบิดบ่ เอ้า หลังนี้เสียกน่าจะสั้นเนาะผมว่า
ได้อยู่ มันเป็นปลาหยางอยู่
ไป
งานไม่ใส่ไปถึงว่า
โอ้บ่ยามเด้อ
ตามดุ่มไม่ได้เรียนลงมา
เรียบร้อยพี่น้องรอบแรกบ่มีอย่างเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบต่อไปครับผม นี่ก็จะกลับไปนั่ง เบรกท่าพี่น้อง พอดีเขาก็มีเครื่องดื่มน้ำแน่นะครับ แต่ถ้ารอรุ่นรอบที่สองพี่น้องว่ามันสิเป็นยังไงครับมันสิหมานบ่หมานนะครับผม รอรุ่นกันครับ เอามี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 
โย
เอามีเอาปอดปอดนี่ลงมาดึงเรียบร้อย เตาครับ เตาบ้า
กูว่าแล้วตามนี้ต้องเป็นรุ่นนี้วะ
โอ้ติดเตาแล้วพี่น้องเอา
กูว่าแล้วกูเลี้ยง
เอ้ยสองว่าตะภาพไว้
เตา
เอ้ยพี่น้อง
สภาพผัดแซ่บเลยนี่
ตะภาพครับตะภาพ
มีคนกลัวนี่นะ
ปลาฝาครับปลาฝาบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องปล่อยไอ้เอากดออกได้อยุ่น
นี่เห็นละ
มันมีครีมเนาะ
ตัดเหลือจังหวะนี้ตัดเหลือ
ตัดพี่น้องปล่อยครับ แลนรีบไปด้วยนะตัดน้องเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
แม่งเอ้ยยิงยืมกูตัดทีละกู
มันโหดดิเจ้า ไป
ไป
ไป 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 ไปครับผมพี่น้องวันนี้หอยามเบ็ดรอบที่สองครับเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้แบงค์ที่จัดการให้ครับรอบนี้ครับผมเรื่องรถครับพี่น้องว่าได้ขี้คุยดอกมือนี่ อู้คนเลยเสียวตัวนี่เว้ย
ได้ละมัน
นี่ไอ้ บตึบตะเดี๋ยววะ
โอ้มันก็ดีดขึ้นมาอยู่เทิงหญ้าพี่ล่ะ
ซึ่งมันมีเรากินอยู่
สภาพหรือเปล่าอันเก่าหรือเปล่า
หนังแรกผ่านไป บ่มีอีหยังเกิดขึ้น
เอ้าบ่ได้เอาเหยื่อมาดิ
เดี๋ยว
เย้
เอาโอ้เสียกตึงไว้ อ๋อเสียกจงตึงนะ เรียบร้อย หนักวะ
หนักอยู่ดิ
เฮ้ย
นั่นดิ
เอา
เอ้าป้า
เดี๋ยวว่า โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาขึ้นมาเบิ่งดูครับติดกระพาดด้วยพี่น้อง อย่างวะ
โอ้ ป้าฟ้าอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้กินหรอกครับปลาวะเนี่ย กินแต่ตะภาพนี่แหละพี่น้องเลย โอ้เอาไปตัดง่าย ปลาตัวนี้กินหนกเลือกกันบ้าง เอาคือว่าตัดใกล้ๆนะย่านนะ
คืนได้แล้ว โอ้ยมันเงียบหัวกูไหม
นี่ครับผมพี่น้องเขาตัดปล่อยเลยครับผมเมื่อกินกันด้วยครับโอ้ยบ้านเฮาเพียงเด้อเนี่ยโลนึงหน่อยวะลูกพี่
งูหากินยากความนี้
ไป นี่มันหลายคักเนาะสวยเนาะ
น้ำมันไหลมาน้ำ
โอ้ไป
เสียไปแล้วหลวง
เรียบร้อยครับผมพี่น้อง
เพราะอะไร
ไม่ได้กินดอกปลามื้อน่ะ อ๋อก็ถือว่าหมานอยู่เด้
มาแล้วท้อง
ก็ถือว่าได้รุ่นอยู่เด้ครับ บ้านเฮานี่มันหาบ่ง่ายเท่าไหร่ดิปลาฝานี่ครับผม นั่นว่า
หายากเลยเหรอ
หายากอยู่ดีว่าพื้นว่าพื้นปลาฝาเนี่ยสภาพเนี่ย
คันบ่แม่นคันบ่อยู่วัดก็บ่เห็นนะ
แมน บุมบั่มเนี่ยเป็นยังมึงเนี่ย บูบะดู ใช่ ไปละ ถึงวะ เอ้า
ถึงเว้ยยังวะ
โอ้เสียงว่าหลุดวะ
ลุก
เดี๋ยวเอาห้อยไปถึงยังไง
ไว้ตรงนี้ นี่ใส่
อ๋อคือสิว่าคือเดี๋ยวพี่น้องบัดที่นะครับ
เข้าไปเมนูแหนมคุก
คือสิได้นั่งกินเบียร์เล่นนี่ซื้อกับพี่น้องกินข้าวซุ่มกันอยู่บ้านหุ่นละพี่น้องเอ๋ แต่ก็สิพากันนั่งกินเบียร์เล่นอย่างน้อยพี่น้อง นั่งแก้เมื่อยเอาบรรยากาศอย่างน้อยนะครับผม เบ็ดก็บ่คือแล้วล่ะครับ ได้ตะภาพ2ตัวครับผมพี่น้อง ให้เอาไปผัดกินก็ได้อยู่ละแต่ไม่มีคนกินได้เนาะ ไม่มีคนเฮ็ดครับ
คนกินอะมีครับแต่คนผัดเอ้ยคนเฮ็ดครัวน่ะบ่มี
ควาว่าเป็นพี่น้องเฮ็ดว่าเป็น แต่ถ้าไปรอติดตามเมนูอยู่บ้านของพี่น้องว่าจะได้เมนูอย่างสูงเข้ากันนะครับผม ตัดภาพไปอยู่บ้านเลยพี่น้องป้ายครับผมพี่น้องสุดท้ายครับไปซิดปลาก็บ่ได้ปลาครับ สุดท้ายจะได้กินนี่แหละครับผมนี่บรรยากาศยังมันแรงครับ นี่ครับผม นี่เรากินที่ห้องเก่าเนาะ นี่ครับผมพี่น้องสุดท้ายก็ได้มาเฮ็ดแหนมคุกกินครับผมเฮ็ดแหนมคุกกินแซ่บๆครับพี่น้องครับบรรยากาศครับผม ไปครับผมพี่น้องสุดท้ายเบิ้ง ซุมเฮ็ดแนวกินก็มีซุมตัดผมก็มีพี่น้องสุดท้ายเบิ้งคนที่ว่าเพิ่นตัดผมครับช่างลิฟบาร์เบอร์ครับพี่น้อง ก็จะพาไปเบิ้งครับ เป็นยังไงแน่ครับได้ทรงใดครับ ตัดทรงใดครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับช่างลิฟบาร์เบอร์ครับผม
ลองทรงครับ
สนใจสั่งได้ครับไม่เยอะครับเมาหนึ่งครับ เอ้ยครับผม ค่าตัดเท่าใดนี่เมาหนึ่ง
มหนึ่งมหนึ่ง
อ้าวค่าทุนเจ้า
ยังด้วยอาจารย์
ฮะ
ตลาดเท่าไหร่
โอ้ตัดล้าน1,000เนาะ ยี่นี่เมาหนึ่งเนาะเบียร์แพ็คหนึ่งก็ว่าเมาเนาะแพ็คหนึ่งก็2,000แล้วเนาะ
แต่หูขาดดิ
ฮะ
น้องหูขาด
พอดีเราไปย่าง เอานี่แหละครับผมพี่น้องบรรยากาศวันหยุดหอแต่ผมจะให้กับแก้มก่อนครับ อันนี้เฮ็ดเป็นแหนมคุกนะครับผมครับไม่ได้ใส่อย่างไรครับ ก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็เครื่องปรุงของครับผมพริกผงผงชูรสนะครับผมเสียบครับผม มันค่อยข้นพี่น้องนะครับผมไม่เสียเลยนะครับผมพี่น้องตัดภาพไปตอนนั้นเลยนะครับผมปะ นี่นะครับผมอันนี้ผมก็ปั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็พากำลังทอดอยู่นะครับผมนี่ก็ปั้นเป็นก้อนที่แหละครับนี่ก็เอามาทอดนะครับผมพี่น้อง ทีละสเต็ปสเต็ปครับผม แต่เสียบขนาดนี้ครับเบิ้งรถอันนี้สูตรผมเองนะครับแหนมคุกพี่น้องถ้าเบิ้งเด้อ เวลายำออกมาแล้วมันสิเป็นแต่เสียบสำหรับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามได้ครับ นี่ครับผมพี่น้องอันนี้เขากำลังยำนะครับผมอันนี้ทอดเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ม้วนให้มันม้วนก็ที่ยำใส่พี่น้องใส่เครื่องกันนะครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้องสำหรับแหนมคุกเขานะครับมาเบิ้งครับผมพี่น้องไปแต่เสียบขนาดครับ นี่ครับผมเป็นไงครับ เบิ้งเลยครับนี่พี่น้อง
บ่
มาครับผมพี่น้องมากินน้ำกันครับบัดนี้นะแซ่บๆครับ
ตายยามนี้กูเห็นแต่ตีนมาก่อน ยังนี่
ไอ้
อื้อหือ
อย่าง
หืม
อย่าง
อร่อย
ไม่เคยนี่
หยุดปิดปิด ปิดนั้นมันค่อยตัด
โอ้อันนั้นตัวนี้ สลัดหอยทาก
เออเบิ่งดี
โอ้ล่างดีอยู่วะ
ขี้เกียจเนาะจะมากิน
ๆไอ้ลัง
เราเลย
สลัดหอยทากเนาะ
เนี่ย แหนมผสมวะแหนมเจ้าเฮ็ดมื้อใด เจ้าเฮ็ดมื้อใด
วัน
อ๋อ
ไปแล้วไอ้ก่อนปิดมีเราเนาะไม่เกี่ยวเนาะ
อู้แหงสวงเลยกู
สิได้เราเลยวะ
เสียบดาบเสียบท้องเลยนี่ไอ้ผมคิดนี่
เผ็ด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 
พริกดองเนาะ
คิดว่าไอ้ต้นเลยไอ้ต้นบ่คิดว่าไอ้ต้นแม่นอยู่บ่ซั่น
อื้อหือ
โอ้โห
ใส่อีกสามหน่วยแล้วพริกน่ะ
บ่กิน
เดียเนาะ
โอ้โหบ่ขี้มา
มันเผ็ดคักอีหลีดิ
มันนี่ใหญ่คอยดูอยู่ โอชิปโตโยต้า
นี่แหมเอาแบบไอ้แบบไส้ด้วย
หมูว่าปานใดเนาะ
บ่แบบ
เขาบอกว่าน้ำหมูป่ะ
เอาบ่ได้มาน้ำไอ้ก่อน
กระแซ่บอ่ะ
ไอ้น้ำหมูกะ
อืม
ก็นิดนึงอ่ะ
อืมได้แบบบ่คนบ่รู้จักเลย
เอาคนบ่รู้จักว่ะ
บ่เป็นที่เตียงเลย
เอาไปพิมพ์ เข้ม
นี่เนาะบรรยากาศครับผม นี่คือเผาครับ แซ่บแซ่บ
แม่งคำเดียวรู้เรื่องเลยวะของพี่
พวกพริกยังเผ็ดคักไปแน่เด้อ
ครับครับไอ้
เค็ม
เฮ็ด
ป้ามันกูเผ็ดเลย
แต่ก็สร้างเบา
ลูกต้นไม้โอ้มันนี่ ลูกหลายหมดเลยลูกต้นไม้
ได้อยู่ได้ตัวน้อยๆสองของบักนิดนี่ล่ะ เสียเบิกตัวนี้หรอ ปล่อยกินบ้านแล้ว
มาหกคนตู้เดียวตายตัว
มื่นเนี่ย
จุกจิกเพิดไปหาหมอแม่ง
กูว่ากูสิบ่ไปอยู่
แม่งก็ได้มันนั่งถามแม่งคือได้มา
อืม
กินเนาะ
นี่ครับผมพี่น้องแบบนี้ครับเรียบร้อยครับแปนเออร์เตอร์ครับ สุยางครับผม
เหลือแต่นี่แหละ
แต่บักพริกพี่น้อง
ไปงมบ่
ไอ้ขอสัมภาษณ์นะเป็นไงครับอาลี
แซ่บครับ
แน่นอน
ครับเป็นไงครับขอสัมภาษณ์นะ
แซ่บ
เป็นไงครับขอสัมภาษณ์นะ
กะแซ่บอยู่ครับ
เอาในหน้าหมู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 
เอาในนามคนรู้จัก
โอ้โห แนวบ่รู้จักกะที่หนึ่งอ่ะครับ
เอาแบบ
แนวคนรู้จักบ่
บ่รู้จักเอาไปพิมพ์ดิ
บ่หวานบ่มันเกินไปบ่เข้มเกินไปบ่กินดีกว่า
ก็ต้องเฮ็ดอีกครับ เข้ม
เอาไปเลยเนาะกลับบ้านเลยเนาะเป็นไงเนาะ
คือมันมาอะไร
เป็นไงครับ
แสบครับแสบค่ะ แซ่บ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 
การอยู่เอาผมพี่น้องนี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตั้งแต่ไปซิดเบ็ดนะครับผมไปคิดเบ็ดแต่ว่าได้กิน แหนมคุกพี่น้องมาหมาครับวันนี้ครับ ได้ตะภาพสองตัวผมเนี่ยนี่แหละครับผมก็เป็นการใช้ชีวิตในต่างแดนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมพี่น้อง
จะจบอยู่ไอ้แบ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบไปสำนี้นะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ